คนสวยงามงอนสาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรี หนุ่มเมืองร้อยเกินคนนี้ บอกเลยว่ามีใจมั่น เมื่อตาสบตาก็สื่อภาษาถึงความสัมพันธ์ เป็นเพื่อนเฟซกันมาตั้งนาน และแล้วก็ผันมาเป็นเพื่อนใจ เมื่อรักหนุนนำ ขอให้ความช้ำอย่ามีเข้ามา เราสองต่างเคยเสียท่า นอนกินน้ำตาร้องไห้ จับมือร่วมสู้ ผิดพลั้งคือครูที่คอยเตือนใจ ผนึกกำลังสร้างชีวิตใหม่ หนทางสดใสในคำว่าเรา ภูเขาป่าไม้ ชายทะเลก็สวยสุขตา ทุเรียนเด่นจัดให้เป็นราชา มังคุดล้ำค่า ดังว่าแก้มสาว หนุ่มบึงพะลาน เอาเสียงโหวดหวาน ขับความเงียบเหงา ขอมาสร้างฝันเมืองจันทน์เคียงเจ้า จะอยู่ยืนยาวตลอดชีวา คนสวยงามงอน สาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรี นับตั้งแต่วันนี้ สองเราไม่มี ไม่มีน้ำตา อะไรดีๆ เท่านั้นจะมีเข้ามา ถอยห่างเรื่องทุกข์ สุขสันต์เริงร่า เมื่อนางหลับตา จะหอมแก้มใส ภูเขาป่าไม้ ชายทะเลก็สวยสุขตา ทุเรียนเด่นจัดให้เป็นราชา มังคุดล้ำค่า ดังว่าแก้มสาว หนุ่มบึงพะลาน เอาเสียงโหวดหวาน ขับความเงียบเหงา ขอมาสร้างฝันเมืองจันทน์เคียงเจ้า จะอยู่ยืนยาวตลอดชีวา คนสวยงามงอน สาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรี นับตั้งแต่วันนี้ สองเราไม่มี ไม่มีน้ำตา อะไรดีๆ เท่านั้นจะมีเข้ามา ถอยห่างเรื่องทุกข์ สุขสันต์เริงร่า เมื่อนางหลับตา จะหอมแก้มใส